HAZARD hazard <laughs> hazard จริงๆเลยครับคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า hazard นะครับ เพราะ hazard จะแปลว่าตลกมาก มันจะต้องออกเสียงว่า hazard นั่นเองครับฮะอ้าวจริงเหรอครับ เพราะอะไรครับ เพราะ ARD ต้องออกเสียงเอิดครับถูกต้องเลยสิครับ อย่างเช่น พ่อมดไม่ใช่วิสาดนะครับ ต้องเป็น wizard นั่นเอง wizard ครับ หรือแม้กระทั่ง standard ก็ต้องเป็น standard ครับ หรือตัวเงินตัวทองนั่นนะครับ ไม่ใช่ผมครับ ผมแค่ทำท่าทางเหมือนมันเนี่ยนะครับแหมเดี๋ยวตีเลยเนี่ยนะครับ monitor lizard ก็ไม่ใช่ lizard ครับต้องเป็น lizard อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณคริสแสดงว่าไปรษณียบัตรโปสการ์ดก็ต้องออกเสียงว่า postcard ใช่ไหมไม่อะต้องออกเสียงว่า postcard อ้าวไหนเพิ่งบอกว่า ARD ออกเสียงว่าเอิดแล้วทำไมมาอาดล่ะคะ ก็ภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันก็จะออกเสียงไม่ตามที่มันสะกด แล้วหนูจะรู้ได้ไงล่ะครับว่ามันจะออกเสียงยังไง อ่านก็ไม่ออก ออกเสียงก็ไม่ถูก แล้วหนูจะทำยังไง ถ้าอยากรู้ก็มาดูคลิปนี้กันต่อไปสิจ๊ะ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
ในคลิปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ ผมก็ได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับว่าการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีหลักการ dips ก็คือการจิ้มหรือการจุ่มเนี่ยนะฮะภาษาอังกฤษเข้ามาในปาก แล้วเราก็บอกแล้วนะครับว่า dips ก็คือ 4 พื้นฐานของภาษาอังกฤษก็คือ D คือ definition ความหมาย I คือ imagination emotion คือจำภาษาอังกฤษเป็นภาพและอารมณ์เนี่ยนะครับก็คือจินตนาการ ตัว P ก็คือ pronunciation และตัว S ก็คือ spelling ก็คือการสะกด ครั้งที่แล้วเราได้กำชับแล้วนะครับว่าอยากใช้ภาษาอังกฤษให้ดี หรืออยากจำภาษาอังกฤษให้แม่น ก็ต้องจำ spelling และต้องจำ spelling เป็น mental subtitle ก็คือตัวอักษรวิ่งอยู่ในหัวกระบาล แต่อยากจะบอกเลยนะครับว่าก่อนที่จะมาถึงตัว S เนี่ยนะครับในหลักการของเราก็คือตัวอะไรก็คือตัว P ก็คือ pronunciation ดังนั้นเนี่ยนะครับ pronunciation มันต้องมาก่อน spelling นี่คือหลักการของภาษาอังกฤษ คือมันต้องฟังแล้วพูดนั่นเองครับ ฟังเสียงหรือฟังการออกเสียงแล้วออกเสียงตาม จำไว้นะครับ ฟังการออกเสียงแล้วออกเสียงตาม แต่วันนี้นะครับอยากจะบอกนะฮะว่าบ้านเราทุกวันนี้นะครับ เราออกเสียงกันผิดเยอะมาก เพราะเราข้าม pronunciation ไปดู spelling ก็คือการสะกด แล้วก็ย้อนกลับไป pronunciation โดยการใช้การสะกดมาเป็นบรรทัดฐาน ซึ่งอยากจะบอกเลยครับว่า ถ้าคุณทำแบบนี้เหมือนที่บ้านเราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราจะออกเสียงกันผิดเป็น หลายร้อยคำเลยทีเดียวครับฮะหลายร้อยคำเลยนะครับคุณคริส ถูกต้องครับ เพราะผมบอกไปแล้วนะครับว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ออกเสียงเหมือนที่มันสะกด แล้วมาลองดูตัวอย่างดีกว่าเนี่ยนะครับ อย่างเช่น QU ก็คือ qu มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เป็นเรื่องปกติอ่ะ so QUEEN queen พระราชินีนะครับ ต่อไปนะครับ QUALITY quality คุณภาพ qu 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 เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ QUIET quiet ก็คือเงียบ แต่ถ้าเป็น QUITE สลับกันนิดนึงนะฮะ ก็เป็น quite ก็คือค่อนข้าง quite quiet ค่อนข้างเงียบ QUAY ที่แปลว่าท่าน้ำก็คือ quay quay คุควาย ควาย คู่ใหญ่ ควายอคายอคือกะคุคุคุ ที่นั่นเองครับ so วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาดูด้วยนะครับว่ากฎเหล็กของภาษาอังกฤษก็คือ golden rule คืออย่าใช้การสะกดในการออกเสียง ย้ำอีกครั้งครับ อย่าใช้การสะกดในการออกเสียง เพราะคุณจะโดนหลอกทันที เช่น ถ้าวันนี้คุณเป็นพ่อแม่ผมและผมเป็นลูก พ่อครับแม่ครับทำไม TO คือ to DO คือดู และ GO ไม่กลัว ตอนนี้พอแม่ถูกถามพ่อถูกทักท้วง ก็จะเริ่มตื่นเต้นกดดันรู้สึกว่าเฮ้ยเราโง่หรือเปล่าวะหรือทำไมเราถึงตอบลูกไม่ได้ เราไม่ฉลาดใช่ไหมเราต้องไปรู้ความรู้ phonics และ phonetic หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ไม่ต้องตื่นเต้น ก็เพราะภาษาอังกฤษมันกวนบาทา มันไม่มีมาตรฐาน เพราะตัวอักษร A E I O U มีอยู่แค่ 5 ตัว แต่เสียงเนี่ยนะครับสระมีหลายเสียง ตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็สามารถออกเสียงได้มากกว่า 2-3 เสียง ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงล่ะครับ ก็มีอยู่แค่ 2 ทาง 1. ฟังการออกเสียงที่ถูกต้อง และเลียนแบบและพูดตาม หรือ 2. ออกเสียงแบบผิดๆ แล้วให้ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเข้ามาแก้คุณหรือออกเสียงผิดมาตั้ง 10 ปี แล้ววันนี้มาดูอาจารย์คริสหรืออาจารย์ต่างๆ ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วเขาก็มาบอกคุณว่าที่ออกเสียงเนี่ยมันผิดนะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าถ้าคุณยังจะใช้นิสัยก็คือ การสะกดเป็นบรรทัดฐานในการออกเสียง คุณจะตกม้าตายได้ง่าย ๆ เรามาลองดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่าเนี่ยนะครับ อย่างเช่นคำว่านิ้วมือ finger finger <laughs> นะครับ แต่ต่อไปครับนักร้อง singer นั่นมันคือจักรเย็บผ้าครับ มันต้องออกเสียงว่า singer งองูถ้าเป็นขิงเนี่ยนะครับก็จะเป็น กิ้งเกอร์ กิ้งกือแล้วมั้งครับ โอ้โหนะครับ เขาออกเสียงว่า ginger โอ้โห ดูสิครับว่าสะกดเหมือนกัน ตัวนึงเป็นกอไก่ ตัวนึงเป็นงองู ตัวนึงเป็นจอจานครับแม่เจ้า เราลองดูคำนี้ดีกว่านะครับ กระดูก bone bone อันนี้ไม่ยาก ต่อไปนะครับ done ที่แปลว่าเสร็จแล้วหรือทำแล้วก็ต้องเป็นโดนฮะ จะไปโดนเลยนะครับผม โดนบ้าอะไรกันเรียกว่า done นั่นเองครับ done ถูกครับ bone แต่ done แต่ถ้าคำว่า done ใส่ตัว r ก็กลายเป็น drone ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคำว่า gone ที่แปลว่าไปแล้ว หรือแม้กระทั่งตายแล้วก็ต้องเป็นโกน กัน gone ถูกแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่ามันคือ bone done gone เห็นไหมล่ะครับ ตัวอย่างต่อไปก็คือเวลาตัวอักษร u มาอยู่ในคำเนี่ยนะครับ เราก็จะออกเสียงสระอูได้เนาะอย่างเช่น ที่เป่าครับที่เป่า flute ใช่ไหมครับ flute นั่นนะครับ ต่อไปครับโดดร่ม parachute เห็นไหมครับ มีคนที่ไหนครับบอก parachute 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 โอ้ยนี่นะครับผม parachute ไปกันใหญ่นั่นนะครับเขาเรียกว่า parachute กับ flute เห็นไหม แต่พอมันมาเป็นน่ารักออกเสียงว่า cute ไหม ก็จะเป็น cute ถ้าเป็นปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ หรือคนใบ้ก็จะเป็น mute มีใครก็จะออกเสียงว่าหมูเต๊ะ น่ากินกันนะครับเนี่ย mute กับ cute โอ้แสดงว่าตัว u นั้นเป็นสระอูก็ได้สระอิวก็ได้นะครับนี่นะฮะอ๋อแล้วไม่ลืมนะครับ อย่างเช่นถ้า cut ก็คือ cut เห็นไหมฮะ cut ก็คือ cut ก็คือตัดใช่ไหมแต่ put ก็คือ put เห็นไหมครับไปเป็นพัดไหม แต่ถ้า putt ก็คือการพัตต์ของการเล่นกอล์ฟทันทีครับ นี่ไงฮะภาษาอังกฤษ อย่าใช้การสะกดมาเป็นบรรทัดฐานในการออกเสียงเด็ดขาดอ่ะแต่พอเรามาเจอคำว่านาทีครับ minute อันนี้ออกเสียงว่าไง คุณก็รู้นี่ครับว่ามันออกเสียงว่า minute นี่คุณไปเรียนที่ไหนมาตัว u มันออกเสียงสระอีได้ยังไง คุณจะบ้าหรือเปล่ามันต้องออกเสียงสระอุต้องเป็นมีนุษหรือเป็นไม้หันอากาศมีนัดหรือสระอิวมีนิ้ว หรืออาจจะเป็นมีนูเต้แต่คุณรู้ได้ไงครับว่ามันคือ minute เพราะอะไร เพราะคุณฟังมาแล้วคุณเอาเสียงที่ถูกต้องมาครอบคำว่า minute หรือเรามาลองดูตัวอย่างต่อไปไหมครับ love love เห็นไหม love คุณก็รู้ดิมันคือ love แต่พอเป็นนกพิราบขาวของสบู่กับแชมพู dove แอด แอดมันจะเป็น dove นั่นเองครับ I love dove ก็คือฉันรักนกพิราบ นกเขา หมายถึงนกเขาสีขาวนั่นแหละครับ I love dove นะฮะ แต่ถ้าคุณออกเสียง I love dove เราจะเป็นประเทศอยู่ในโลกที่ออกเสียงสโลแกนของเขาเมื่อ 20 ปีแล้วผิดนะครับ I love dove นั่นเองครับ อ๋อ ตัว O V E ก็จะเป็นสระเอะใช่ไหม ก็ MOVE ก็คือ muff เหรอ move ไง อ้าวเออว่ะ move ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นเตาแก๊สก็มันเป็น stove ก็คือ stove อ้าว love move stove หรือคำนี้ไหมฮะ here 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 นั่นเองครับนะครับ แต่ถ้าเป็น were ก็คือ we're were อ๋อ were แต่ถ้าเป็น where ก็คือ we're were where แต่ถ้าเป็นหนังเรื่องนี้นะครับ ที่แองเจลิน่าเล่นเป็นลาร่าครอฟก็จะเป็นทอมไรเดอร์ผู้หญิงขี่ทอม ทอมเรเดอร์อุ้ยผู้หญิงบุกรุกทอม ไม่ใช่ เขาเรียกว่า Tomb Raider นั่นเองนะครับ TOMB Tomb BOMB Bomb TOMB Tomb นั่นเองครับ แต่อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ผมไม่ได้ใช้มาประมาณ 20 ปีแล้วก็คือหวีเนี่ย COMB ออกเสียงว่า comb ครับ comb my god เห็นหรือยังล่ะครับว่าถ้ายังอยากจะใช้การสะกดมาเป็นบรรทัดฐานในการออกเสียง เราออกเสียงกันผิดเป็นร้อยเหมือนที่ชาวไทยทุกวันนี้ทำกันทั้งประเทศดังนั้นวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเลิกทำเด็ดขาดนะครับ เราจะต้องเลิก assume assume เนี่ยนะครับ คือด่วนสรุปว่าสะกดแบบนี้ต้องออกเสียงแบบนี้ หลักการง่ายๆครับ คือ sound incorrect ก็คือเสียงเข้าถูก เราจะนั้น sound check correct ก็คือเช็คเสียงว่าเสียงเราถูกหรือใกล้เคียงหรือยัง แล้วก็ sound out correct และสำคัญที่สุดคือ Listen to the sound, don't look at the spelling. จำไว้นะครับ The sound comes before the spelling. อันนี้คือสำคัญมากๆ และถ้าคุณยังจะดื้อดึงยังไม่เชื่อผมเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างที่ปราบเซียนที่สุดนั่นเองครับ นั่นก็คือตัวอย่างของคำที่ลงท้ายหรือสะกดด้วย OUGH นะครับ มีตั้ง 7 เสียงครับพี่น้อง เสียงแรกก็คือสระ o นะครับ อย่างเช่น even though ถึงแม้ว่า หรือคำว่า dough ก็คือแป้งทำขนม หรือแม้กระทั่ง furlough ก็จะแปลว่าเลิกจ้างชั่วคราว 2 ครับสระโอหรือสระอนะครับ bought หรือ thought ก็คือซื้อหรือคิดช่อง 2 นั่นเองนะฮะ 3 ครับสระเออครับ เช่น rough ที่แปลว่ารุนแรงหรือขรุขระ tough ที่แปลว่าอึด หรือแปลว่าเนื้อมันเหนียวเนี่ยนะครับ หรือเป็นอะไรที่ยาก enough พอแล้ว 4 ก็คือสระอครับ cough ก็คืออาการไอ อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ cosh หรือ cock วิตายนั่นไก่ตัวผู้หรือองคชาต ต่อไปครับ trough นะฮะ trough ก็คือจุดต่ำสุด มันจะมี peak ก็คือจุดสูงสุด trough ก็คือจุดต่ำสุด เช่น ตอนนี้ Bitcoin น่าจะอยู่ในช่วง trough หรือเปล่าไม่แน่ใจ 5 สระเอาครับ ก็คือ plow หรือ drought ก็คือไถนาหรือภัยแล้ง 6 สระอู เช่น through นั่นเองครับ through นะฮะ และสุดท้ายครับสระเออนั่นเองนะครับ เช่นเมืองที่อังกฤษ Middlesbrough Middlesbrough นั่นเองครับสระเออนั่นเองครับ ดูสิครับ สะกดเหมือนกัน OUGH แต่มีตั้ง 7 เสียง แม่เจ้า รู้หรือยังล่ะ ว่าภาษาอังกฤษอ่ะต้องฟังดีๆ ดังนั้นวันนี้ผมย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า อยากออกเสียงให้ถูก มีอยู่แค่ 2 วิธีเท่านั้นครับ 1 ก็คือเราต้อง copy and collect ก็คือเลียนแบบและสะสมพูดเสมอเลยก็คือเราต้องฝึกและซ้อมเยอะๆ โดยการฟังสื่อ ฟังสื่อและดูคนที่ออกเสียงถูกต้องในสื่ออย่างเช่น NL เนี่ยนะครับ แต่อย่าดูแต่ผมนะ ดูเป็นร้อยๆ คนนะฮะ ทั้งดาราฝรั่งครูสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยในโซเชียลมีเดียมีเยอะมาก ดูเยอะๆ แล้วก็ฟังเขาออกเสียงกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ copy and collect และ 2 ครับคือต้องเลิกกลัวผิด ต้องออกไปต้องใจด้านหน้าด้าน แต่ปากห้ามด้าน หัวสมองห้ามด้านนะครับ แล้วกล้าที่จะออกเสียงกล้าที่จะพูดผิด อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่าอยากให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบมี self confidence ไม่ใช่ unconfident ไม่มั่นใจ แล้วก็ over confident มั่นใจในตัวเองเกินไป แต่ก็ยังผิดอยู่ และนี่ก็คือข้อคิดดีๆและความรู้ดีๆ จากผมอาจารย์คริสในเพจ Ajarn Chris Wright ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจและชอบเรียนภาษาอังกฤษก็มาดูเพจเราเยอะๆ กดไลค์กดแชร์นะฝากเพื่อนๆนะครับ ไปเรียกเพื่อนๆคนอื่นมาดูคลิปนี้มาดูเพจของเราเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆเดือนแล้วก็มีคลาสออนไลน์สุดพิเศษ เดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีคลาสใหม่ด้วยนะครับ กับคลาสที่มีชื่อว่า Cool Idioms and Phrases สำนวนและวลีเจ๋งๆ รวมถึง proverbs สุภาษิต phrasal verbs กริยาวลีก็มา ถ้าสนใจนะครับก็ inbox มาในเพจของเรา แล้วเดี๋ยวทีมงานผมจะต้อนรับมา รับรองครับว่าเรียนกันมัน 10 ครั้ง 999 บาท โอ้ยโคตรคุ้ม โคตรจะแสนถูก วันนี้ผมลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ I got to go I got to go ไปก่อนแล้วครับ
His name is Christopher Wright. He He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.